จับไต๋พิรุธฟ้องบอร์ดกสทช.หวังปิดปากบางคนเขี่ยพ้นวงโคจรหรือไม่การที่ทรูดิจิทัลยื่นฟ้องศาสตราจารย์กิติคุณดร.พิรงรองเป็นคดีอาญาแทนที่จะฟ้องศาลปกครองทำให้ทั้งคู่เป็นคู่ความกับทรูหากมีเรื่องของทรูเข้าที่ประชุมกสทช.มีความเป็นไปได้ว่าจะไม่สามารถเข้าประชุมได้หากมีการร้องเรียนว่าเป็นคู่กรณีที่มีความเป็นปฏิปักษ์อาจเข้าข่ายกระทำที่เรียกว่าการฟ้องปิดปากซึ่งผู้ฟ้องคดีอาจไม่ได้มุ่งผลให้ผู้ถูกฟ้องคดีได้รับโทษทางกฎหมายอย่างแท้จริงแต่กระทำเพื่อเป็นการขัดขวางและหน่วงเวลาในการที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายเพราะที่ผ่านมาทั้งสองท่านร่วมพิจารณาและออกเสียงในการประชุมกสทช.และเห็นต่างในวาระสำคัญหลายเรื่องโดยเฉพาะการพิจารณารายงานการรวมธุรกิจระหว่างทรูและดีแทคลงมติปลดรักษาการเลขาธิการกสทช.ไตรรัตน์วิริยะศิริกุลกรณีนำเงินหกร้อยล้านบาทไปสนับสนุนกลุ่มทรูซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ลงมติไม่เห็นชอบให้ไตรรัตน์เป็นเลขาธิการกสทช.เพราะกระบวนการสรรหาไม่ถูกต้องทำให้ต้องเริ่มการสรรหาใหม่และลงมติไม่อนุมัติโครงการ Telehealth ที่ขอใช้งบประมาณของ ยู เอส โอ สามพันแปดร้อย ล้านบาทซึ่งเป็นโครงการที่ประธานกสทช.ผลักดันสภาผู้บริโภคออกโรงต้องกสทช.พิรงรองเปิดพิรุธทรูดิจิทัลเอาคำสั่งทางปกครองไปฟ้องอาญาหวังปิดปากเขี่ยพ้นวงโคจรเลขาธิการสภาผู้บริโภคเปิดพิรุธเอกชนโร่ฟ้องกสทช.พิรงรองต่อศาลอาญาคดีทุจริตทั้งที่เป็นคำสั่งทางปกครองเชื่อหวังผลให้เป็นคู่ปฏิปักษ์วันใช้เป็นเครื่องมือปิดปากพิจารณาเรื่องทรูในที่ประชุมกสทช.นางสาวสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคได้โพสต์เฟซบุ๊กตั้งข้อสังเกตถึงกรณีที่บริษัททรูดิจิทัลกรุ๊ปยื่นฟ้องศาสตราจารย์กิติคุณดร.พิรงรองรามสูตรกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ด้านกิจการโทรทัศน์ว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางว่าเป็นการนำกระบวนการยุติธรรมมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อมุ่งหวังยับยั้งการปฏิบัติหน้าที่กำกับดูแลของกรรมการกสทช.โดยอิสระในการปกป้องผลประโยชน์ของผู้บริโภคและประโยชน์สาธารณะนางสาวสารีตั้งคำถามว่ากรณีดังกล่าวเป็นการฟ้องเพื่อให้ศาสตราจารย์กิติคุณดร.พิรงรองไม่สามารถพิจารณากรณีทั้งหลายในอนาคตที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มดังกล่าวหรือไม่หรืออาจเข้าข่ายของลักษณะการกระทำที่เรียกว่าการฟ้องปิดปากซึ่งผู้ฟ้องคดีอาจไม่ได้มุ่งผลให้ผู้ถูกฟ้องคดีได้รับโทษทางกฎหมายอย่างแท้จริง แต่กระทำเพื่อเป็นการขัดขวางและหน่วงเวลาในการที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่ผ่านมาศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พิรงรองร่วมพิจารณาและออกเสียงในการประชุมกสทช.วาระสำคัญหลายเรื่องโดยเฉพาะการพิจารณารายงานการรวมธุรกิจระหว่างทรูและดีแทคซึ่งในการประชุมกสทช.นัดพิเศษครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกสทช.เพียง ห้า คน โดยที่ประชุม สอง เสียงคือ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ ประธานกสทช.และนายต่อพงษ์เสลานนท์ เห็นว่าการรวมธุรกิจในกรณีนี้ไม่เป็นการถือครองธุรกิจในบริการประเภทเดียวกัน และมีมติรับทราบการรวมธุรกิจขณะที่กสทช.สองเสียงได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.สุพัฒน์ สุพัชลาไสยและศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พิรงรองเห็นว่าเป็นการถือครองธุรกิจในบริการประเภทเดียวกันและให้พิจารณาดำเนินการตามข้อ แปด ของประกาศกสทช.ฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเห็นว่ากสทช.อาจสั่งห้ามการถือครองกิจการหรือกำหนดมาตรการเฉพาะตามหมวด สี่ ของประกาศดังกล่าวได้ส่วนอีกหนึ่งเสียงคือพลอากาศโทดร.ธนพันธ์ หร่ายเจริญของดออกเสียงจึงทำให้มีคะแนนเสียงเท่ากันสองต่อสองเสียงประธานกสทช.จึงออกเสียงเพิ่มอีกหนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาดตามข้อ สี่สิบเอ็ด ของระเบียบกสทช.ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมทำให้ที่ประชุมมีมติรับทราบรายงานการรวมธุรกิจของทั้งสองบริษัทและทำให้ True และ ดี แท็ก สามารถดำเนินการควบรวมธุรกิจอย่างเสร็จสมบูรณ์ได้เมื่อมีนาคมปีที่ผ่านมานอกจากนี้ศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พิรงรองยังเห็นต่างและลงมติในเรื่องสำคัญหลายเรื่องเช่นลงมติปลดรักษาการเลขาธิการกสทช.ไตรรัตน์วิริยะศิริกุลกรณีนำเงินหกร้อยล้านบาทไปสนับสนุนกลุ่มทรูซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ลงมติไม่เห็นชอบให้ไตรรัตน์เป็นเลขาธิการกสทช.เพราะกระบวนการสรรหาไม่ถูกต้องทำให้ต้องเริ่มการสรรหาใหม่และลงมติไม่อนุมัติโครงการ Telehealth ที่ขอใช้งบประมาณของ ยู เอส โอ สามพันแปดร้อย ล้านบาทซึ่งเป็นโครงการที่ประธานกสทช.ผลักดันการที่ทรูดิจิทัลยื่นฟ้องศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พิรงรองเป็นคดีอาญาเพียงคนเดียวแทนที่จะฟ้องศาลปกครองทำให้ศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พิรงรองเป็นคู่ความกับทรูหากมีเรื่องของทรูเข้าสู่ที่ประชุมกสทช.มีความเป็นไปได้ว่าจะไม่สามารถเข้าประชุมได้หากมีการร้องเรียนว่าเป็นคู่กรณีที่มีความเป็นปฏิปักษ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางถนนเลียบทางรถไฟศาลนัดฟังคำสั่งชั้นไต่สวนคดีที่บริษัททรูดิจิทัลกรุ๊ปจำกัดเป็นโจทยื่นฟ้องศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พิรมรองรามสูตรกรรมการกสทช.
ด้านกิจการโทรทัศน์เป็นจำเลยฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากการที่กสทช.พิรงรองได้สั่งการให้รักษาการรองเลขาธิการกสทช.ออกหนังสือแจ้งไปยังผู้รับอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายระบุว่าโจทก์คือ True Digital เป็นผู้ประกอบการกิจการที่ยังไม่ได้รับอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ทำให้ผู้ได้รับอนุญาตเข้าใจว่าโจทก์เป็นผู้ทำผิดกฎหมายทั้งที่การให้บริการของโจทก์แม้จะถือว่าเป็นการให้บริการประเภท โอ ที ที แต่เป็นการให้บริการที่กสทช.ยังไม่ได้มีประกาศหรือออกกฎเกณฑ์ในการกำกับดูแลที่ไม่ต้องขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์คำสั่งของจำเลยอาจส่งผลให้ผู้รับอนุญาตอาจระงับเนื้อหารายการต่างๆที่โจทก์ส่งไปออกอากาศได้พฤติการของจำเลยส่อแสดงเจตนากลั่นแกล้งโจทก์ให้ได้รับความเสียหายถือเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคดีโจทก์มีมูลจึงให้ประทับฟ้องไว้พิจารณาเป็นคดีดำออ่างทอทหาร หนึ่งหกเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน